ในช่วงนี้เราก็มาเรียนรู้การฝึกสติเมตตาด้วยจิตที่สงบกันต่อนะคะ การฝึกสติเมตตาและการให้อภัย หลังจากที่เราฝึกสติดูความรู้สึกและความคิดไปแล้ว ให้ฝึกส่งความเมตตาและให้อภัยแก่ตนเอง ผู้คนรอบข้างและสรรพสัตว์ ใช้คำกล่าวที่แสดงถึงความเมตตา ปรารถนาดี และให้อภัยจะช่วยให้จิตใจสงบ ปล่อยวาง และอยู่อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นการฝึกที่ช่วยพัฒนาจิตใจให้มีความสุขและสงบ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และสร้างโลกที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ เรามาฝึกสติเมตตาและให้อภัยกันนะคะ ใช้เวลาในการฝึกประมาณ 10 นาทีค่ะ ขั้นที่ 1 เริ่มต้นด้วยการฝึกสติและเมตตา โดยให้ทุกคนหลับตา แล้วก็นั่งต่อนะคะ รู้สึกถึงลมหายใจเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติ ระลึกถึงเหตุการณ์ที่ยุ่งยากใจที่ผ่านมา พิจารณาว่าบุคคลในเหตุการณ์ ก็เช่นเดียวกับเรา ล้วนมีความทุกข์ และมีความปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ ใช้จิตที่สงบและปล่อยวาง ส่งความรัก ความปรารถนาดี และการให้อภัยแก่บุคคลเหล่านั้น ด้วยการกล่าวข้อความต่อไปนี้ในใจนะคะว่า ขอให้เธอและฉันจงให้อภัยแก่กัน ขอให้เธอและฉันมีความสุข ขอให้เธอและฉันมีความสงบ ขอให้เธอและฉันมีมิตรไมตรี ขอให้เธอและฉันเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ขั้นที่2นะคะ ส่งความเมตตาและปรารถนาดีให้แก่คนใกล้ชิด ลองนึกถึงบุคคลใกล้ชิดทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ซึ่งต่างมีชีวิตและความทุกข์เฉพาะตัวเช่นเดียวกับเรา ให้ใช้จิตที่สงบเพื่อส่งความรักความปรารถนาดีและเมตตาแก่พวกเขา ด้วยการกล่าวข้อความนี้ในใจว่า ขอให้เธอและฉันมีความสุข ขอให้เธอและฉันมีความสงบ ขอให้เธอและฉันมีมิตรไมตรี ขอให้เธอและฉันเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ขั้นที่3นะคะ ส่งความเมตตาให้กับสรรพชีวิตทั้งหลาย โดยนึกถึงสรรพชีวิตทั้งปวงที่อยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ ต่างก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน และต่างก็ต้องมีความทุกข์ ฝึกจิตให้นอบน้อมเมตตาต่อสรรพชีวิตเหล่านี้ โดยกล่าวข้อความในใจนี้ว่า ขอให้สรรพชีวิตทั้งหลายมีความสุข ขอให้สรรพชีวิตทั้งหลายมีความสงบ ขอให้สรรพชีวิตทั้งหลายมีมิตรไมตรี ขอให้สรรพชีวิตทั้งหลายเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ขั้นที่4ค่ะ ฝึกด้วยการสัมผัสสภาวะจิตที่สงบและเบาสบาย โดยยังคงหลับตาต่อไปอีกสักครู่นะคะ สัมผัสถึงจิตใจที่มีความสงบ เมตตาและให้อภัย ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ ฝึกสติขณะลืมตาอยู่ครู่หนึ่ง และปิดท้ายด้วยการตั้งเจตนาที่จะใช้สติในทุกกิจกรรมที่เราทำต่อจากนี้ค่ะ การฝึกสติและสมาธิ โดยเริ่มจากแนวคิดพื้นฐานถึงความสำคัญของการฝึกฝนสติและสมาธิ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย การฝึกสติเน้นที่การตระหนักรู้ในกิจกรรมปัจจุบัน ช่วยลดการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และสร้างความสมดุลให้กับจิตใจ ในขณะที่สมาธิช่วยให้จิตนิ่งลึก ลดความฟุ้งซ่าน และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงการจัดการกับอารมณ์และความคิดได้อย่างดียิ่ง นอกจากนี้ การฝึกสติอย่างต่อเนื่อง ยังช่วยพัฒนาความตระหนักรู้ในตนเอง ปรับพฤติกรรมและทัศนคติให้ดีขึ้น และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การฝึกสมาธิและสติยังเกื้อหนุนกัน ช่วยให้จิตมั่นคง และสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสติเป็นการตระหนักรู้ในการทำกิจกรรมประจำวัน ส่วนสมาธิเน้นความนิ่งของจิตใจ เมื่อฝึกทั้งสองควบคู่กัน จะช่วยให้จิตใจมั่นคง สมดุล และมีปฏิกิริยาต่อสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสมค่ะ